ครับวันนี้นะครับอยู่กับช่องของ TK Channel นะครับ วันนี้เราก็จะพามาที่วัดอะไรนะครับ วัดอ่าวน้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ตามกันมาเลย เรามาอยู่ที่จังหวัดอะไรครับครูไว้
เราก็อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เข้ามาจอยในช่องของครูสุวรรณที่มีกับ TK Channel วันนี้นะครับ
ครับก็ติดตามคุณสุมันอยู่นะครับ ก็เป็นแฟนคลับอยู่
วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับ
ก็
ทั้งสองวันนี้วันที่3กับวันที่4เนี่ย
เมื่อวานสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ เราก็ไปกันที่อ่าวมะนาวเนาะตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองประจวบเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันที่ เมืองเพชรบุรีต่อไป
เมืองเพชรบุรีนะครับ อากาศแบบค่อนข้างร้อนมากเลยครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูทางขึ้นจุดชมวิวของ พระนอนกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราขึ้นกันไปเลย ตึ๊ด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  นี่นะครับทางขึ้นของ พระนอนตรงนี้นะครับ พี่นำหน้าไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้
มาแล้วนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะสูงมากเลยนะครับ ตอนนี้ เป็นจุดชมวิวแบบสุดยอดมาก อันนี้เป็นจุดชมวิวชมแรกนะครับ ของเราตรงนี้ทะเล ต่อกันอีกเลย next station ฟี่ทักทายช่องผมหน่อยครับ ช่อง TK Channel YouTube ของผมนะครับ อันนี้ครูฟี่นะครับครูฟี่สอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้เริ่มหอบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ
ต้องระวังด้วยนะครับเวลาถ่าย วิดีโอเดี๋ยวตกเขามาไม่คุ้ม บรรยากาศสวยมากเลย เราจะไปต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้เกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ขอพักเหนื่อยก่อนนะครับ รู้สึกว่า มันจะเหนื่อยมากเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วเราก็จะให้ชมบรรยากาศกันนะครับ ตามมาเลย ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับเหลือประมาณอีกสักประมาณ20 ขั้นนะครับ เราจะถึงนะครับ จุดชมวิวของ อะไรนะครับ พระนอนอะไรนี่แหละเดี๋ยวผมจำไม่ได้ ตรงนี้จะเป็นจุดพักจุดที่หนึ่งนะครับ แต่มันสูงมาก รู้สึกว่าเสียง จะเริ่มหอบแล้วนะครับวันนี้ ตรงนี้ เรามาจุดชมวิวอยู่ตรงนี้ก่อน เราจะให้ดูวิวนะครับ
ยังเหลืออีกเยอะนะครับ เราจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดี แต่ผมไม่ไปต่อนะครับผมเหนื่อย
ลงความคิดเห็นกันว่าเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ครับ
เราต้องไปต่อครับ เพราะว่าท่านผู้ชมกำลังรอดูเราอยู่ครับ
ขอพูดหน่อย ขอพูดหน่อย
ขอพูดหน่อย
ถ้าเธอบวชเป็นพระ เธอจะได้ฉัน
อันนี้คือมุกใช่ไหมครับ ตกลงเราไปต่อกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่เหนื่อยกัน
ก็สงสัยใกล้จะถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปช่วงที่เราถึงพระนอนเลยนะครับ ทุกคน โอเค บ๊ายบายครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆทุกคนไปดูนะครับว่า มันเป็นของภาษาพม่านะครับ ผมอ่านไม่ออก <laughs> เราจะเข้าถ้ำกันแล้วนะครับ Let's go เพิ่งเคยเห็นถ้ำนะครับ รู้สึกจะตื่นเต้นเป็นครั้งแรกนะครับ สวยมากเลย เราจะพาไปเดินต่อไปอีกนิดนึง
อ้าวเหรอ อ๋อ
เขาบอกว่ามีพระพุทธรูปสององค์นะครับ ในถ้ำบรรยากาศเย็นมากเลยนะครับ เราจะให้ดูอีก พระพุทธรูปอีกรูปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆกลับกันแล้วนะครับ บรรยากาศแบบ ตอนนี้รู้สึกแบบเย็นมากเลยนะครับ บรรยากาศตรงนี้ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับ เขาบอกว่ามันเดินตรงขึ้นไปอีกได้ แต่ว่า เรารู้สึกว่ามันไกลก็เลยไม่ไปนะครับ ก็เลยจะกลับก่อน รู้สึกว่าบรรยากาศอยู่ในถ้ำ เย็นมากเลยอ่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราผมจะออกไปข้างนอกก่อนนะแล้วเราเข้าไปเจอกันอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ออกมาจากถ้ำกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ซูมกันนี้เข้าไปดูนะครับเป็นภาษาพม่านะครับ ตอนนี้เราก็จะลงกันไปข้างล่างแล้วนะครับเหนื่อยมากแต่ตอนลงคงไม่น่าจะเหนื่อยเท่ากับตอนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้ในเมื่อที่เราขึ้นมา จุดสูงสุดแล้วนะครับ
ครับบริเวณปากทางเข้าถ้ำนะครับ ก็จะดูแบบมืดๆนิดนึงเราก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรอกันอยู่ข้างล่างกันเลยนะครับ
ก็ลงมาจากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว เราก็จะเดินทางไปขึ้นรถกันนะครับ โอเคบ๊ายบาย ขึ้นรถนะครับไปสถานที่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะ ไปที่อื่นนะครับโอเคบ๊ายบาย